สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสมัคร Gmail ของ Google นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับใครที่จะสมัครนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้นะครับ เขาก็จะพาเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้ทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อมานะครับก็ให้เรามาใส่ชื่อนะครับ ก็ใส่เป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่เป็นภาษาไทยนะครับ อ่า ต่อมาก็ใส่นามสกุลนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีเมลนะครับ อีเมลตรงนี้นะครับทาง Google เขาก็จะสุ่มมาให้เรานะครับ ประมาณนี้ หรือถ้าใครที่อยากจะใส่เองนะครับ ก็สามารถกดลบตรงนี้ออกแล้วก็พิมพ์ตัวที่เราต้องการใส่เข้าไปได้นะครับ ทั้งนี้ผมก็จะเอาเป็นตัวที่ Google เขาสุ่มมาให้นะครับ ต่อมานะครับก็ให้ใส่เป็นรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านสองช่องนี้นะครับ ให้ใส่ตัวเดียวกันนะครับ ก็ให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใส่ช่องที่สองนะครับ ก็ใส่เป็นตัวเดียวกันนะครับ อ่า โอเคครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดถัดไปนะครับ ต่อมานะครับ เขาก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ ทั้งนี้เรายังไม่มีนะ เราก็ข้ามไปได้นะครับ แล้วก็ช่องต่อมาก็จะเป็นอีเมลสำรองนะครับ ซึ่งถ้าเรามีอีเมลตัวอื่นอยู่แล้ว เราก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ใส่เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ ปีนะครับก็ให้ใส่เป็นปีคศนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อมาแล้วก็มาเลือกเพศนะครับ นะก็เลือกได้ตามนี้นะครับ ต่อมาก็ให้คลิกถัดไปนะครับ อ่า เมื่อเราคลิกถัดไปเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาอ่านได้นะครับ เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดฉันยอมรับนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดสัญยอมรับเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้มาให้นะครับ ก็เป็นอันว่าเราสามารถสมัครผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปล็อกอินนะครับใน YouTube นะครับ หรือ Google Play Store ได้นะครับ นะและนี่ก็คือการสมัคร Gmail เบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่มีเบอร์โทรแล้วก็สามารถที่จะเอามาผูกกับอีเมลตัวนี้ได้ภายหลังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็ลาไปแล้วครับ